สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.5 ค่ะ ในหน้าที่ 84 นั่นเองนะคะ จะเป็นข้อที่ 5 เนาะสำหรับวันนี้นะคะอ่านโจทย์ดูเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนเรียงความนะคะ เขียนเรียงความค่ะ เรียงความเป็นยังไง จากคำที่กำหนดให้พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสมนะคะก่อนที่จะไปดูคำที่กำหนดให้เราก็ต้องนึกก่อนใช่ไหมว่าเรียงความคืออะไร เรียงความให้ทุกคนนึกง่ายๆว่าประมาณว่าการเขียนบทความ แล้วทีเนี้ยการเขียนเรียงความมันจะต้องแบ่งเป็น 3 ย่อหน้าถูกไหมคะ 3 ย่อหน้าเนาะในการเขียนเรียงความมีอะไรบ้างก็จะมีคำนำใช่ไหมคะ ลักษณะการเขียนเรียงความคือคำนำ เนื้อเรื่อง แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งเอ่ย สรุป ทีนี้ถ้าจะบอกว่ามีแค่ 3 ย่อหน้าถูกไหม ก็ยังไม่ถูก เรียกว่าเป็น 3 ส่วนนะคะ ไม่ใช่ 3 ย่อหน้านะ จะเรียกว่าเป็น 3 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนของคำนำ ส่วนของเนื้อเรื่อง แล้วก็ส่วนของสรุป ทำไมไม่เรียกว่า 3 ย่อหน้าคะ เพราะว่าสิ่งที่มันสามารถมีได้หลายย่อหน้าเนี่ยแบบไม่ได้มีแค่ย่อหน้าเดียวนะ มันสามารถมีได้ 2-3 ย่อหน้าเลยคือเนื้อเรื่องค่ะ สมมติว่าเราเขียนคำนำเปิดใช่ไหม คำนำจะใช้ในการเปิดนะคะ พอเปิดเรื่องมาปุ๊บว่าเราจะเขียนถึงสิ่งนี้สิ่งนี้นะ เปิดให้มันกว้างๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะมาเจาะลึกลงไปว่าเรื่องที่เราจะพูดคืออะไรในส่วนของเนื้อเรื่องนั่นเอง ทีนี้พอเข้ามาส่วนของเนื้อเรื่องอะค่ะ เนื้อเรื่องที่เราจะกล่าวถึงบางทีมันก็ไม่ได้มีใจความเดียวถูกไหม เราอาจจะให้นิยามให้ความหมายของสิ่งสิ่งนั้นไปแล้ว ต่อไปเราต้องการที่จะพูดถึงการนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งมันเป็นคนละใจความ เราก็สามารถขึ้นย่อหน้าใหม่ได้ มันจะกลายเป็นย่อหน้าที่เท่าไหร่ ย่อหน้าที่ 3 เพราะว่ามีคำนำ1ใช่ไหมคะ มีเนื้อเรื่องละอันนึง มีเนื้อเรื่องที่2อะไรอย่างเงี้ย ใจความที่2 ใจความที่3 ทีนี้พอจะจบสรุปสุดท้าย ยังไงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ให้ทุกคนจำไว้ว่าย่อหน้าสุดท้ายของเรียงความคืออะไรเอ่ย สรุป โอเคไหม โอเคนะคะ ย่อหน้าแรกคือคำนำ ย่อหน้าสุดท้ายคือสรุปแน่นอน แต่เนื้อเรื่องจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ แต่ว่าให้มันมีใจความสำคัญนะคะ จะขึ้นย่อหน้าใหม่ก็ให้มันใจความสำคัญที่แตกต่างกันก็ได้นะคะอ่ะโอเค เรารู้จักเรียงความแล้วเนาะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูคำที่เขาให้กันนะคะ ในการตั้งชื่อเรื่องทุกคนไม่ต้องสนใจมากนะคะ ก็คือเขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปตั้งชื่อเรื่องนะคะ ถึงจะได้ไม่ต้องแบบว่าอันนี้ยากนะ จะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยเราตั้งชื่อเรื่องไว้ก่อนเลยแล้วค่อยไปเขียนไม่ได้นะคะ มันจะยากไปเนาะอ่ะโอเค ทีนี้ต่อมาเรามาดูคำใช่ไหมคะ ดูคำปุ๊บคำที่เขาให้มามีอะไรบ้างอ่ะ ก็จะมีเป็นคำแรกค่ะ ราชพฤกษ์ พอจะเดาออกไหมคะจะให้เราเขียนเรื่องอะไรเอ่ย ราชพฤกษ์ค่ะชื่อดอกไม้ ประจำชาติ สวนสาธารณะ สีเหลืองอะอย่างสีเหลืองอะไรเอ่ย yellow ไม่ใช่นะคะ คูณ ลมแล้ง ไม้ยืนต้นค่ะ กุมภาพันธ์ พฤษภาคม แล้วก็ห้อย โอเค ประมาณนี้นะคะ คือคำทั้ง 10 คำที่เขาให้มา ซึ่งเราต้องนำคำทั้ง 10 คำเนี้ยมาแต่งเป็นเรียงความนะคะ ทั้ง 10 คำนะ เอามาแต่งเป็นเรียงความนั่นเองนะคะ แล้วค่อยนำมาตั้งชื่อเรื่องให้มันมีความเหมาะสมนั่นเองนะ ถามว่าเราควรเปิดเรื่องจากอะไร ทุกคนดูสังเกตที่คำ keyword ใหญ่ๆหลักๆนะคะ ก็คือคำแรกก็คือราชพฤกษ์ ทุกคนต้องแต่งแน่ๆ คือเกี่ยวกับราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ หนูก็ลองร่างในหัวไว้ว่าเราจะเขียนอะไรออกมาบ้าง มีคำนำเปิดว่ายังไง เนื้อเรื่องเขียนยังไง สรุปเขียนยังไงนะคะอ่ะพอร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าของพี่เขียนยังไงนะคะ ในเรื่องนี้เนาะ เราจะไปดูกันที่ย่อหน้าแรกของพี่ก็คืออย่างที่บอกไปมันคืออะไรเอ่ย ส่วนของคำนำใช่ไหมคะ ส่วนของคำนำเราก็จะเปิดมาว่าไม้ดอกค่ะ นี่ย่อหน้าแรกนะเห็นไหมย่อหน้าก็คือการที่มันเว้นช่องว่างไว้ข้างหน้านิดนึงนะคะ ตรงนี้เว้นว่างไว้แบบนี้นะคะ ย่อหน้าเข้ามาปุ๊บไม้ดอกค่ะ มีได้คำว่ามีแล้วใช่ไหมมีอยู่มากมายหลายชนิด ทั้งแบบไม้เถา ไม้ยืนต้น ซึ่งทุกชนิดเนี่ยเป็นยังไงคะต่างมีกลิ่นใช่ไหมต่างมีกลิ่นหรือว่าลักษณะเฉพาะและความสำคัญที่แตกต่างกันหรือว่าไม่เหมือนกันนั่นเอง เช่นอะไรเอ่ยต้นราชพฤกษ์ค่ะ อันนี้คือส่วนของคำนำทุกคนก็จะเห็นว่าเราเปิดมาว่าไม้ดอกนะมีอยู่มากมายหลายชนิดเลยแล้วยังไงต่อมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเจาะลึกว่าเราจะพูดถึงราชพฤกษ์ก็คือนี่เช่นต้นราชพฤกษ์นั่นเองนะคะทีนี้เข้าสู่ส่วนของเนื้อเรื่องส่วนของเนื้อหาก็ย่อหน้าอีกรอบหนึ่งนะย่อหน้าเข้ามาปุ๊บแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะเริ่มเลยราชพฤกษ์ค่ะราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะคะลักษณะของดอกค่ะมีสีอะไรเอ่ยต้นราชพฤกษ์มีสีเหลืองนะคะเป็นพวงนะคะห้อยคล้ายกับดอกกล้วยไม้อ่ะตรงนี้เขียน อันนี้หล่นไปนะคะเขียนตกหล่นไปทุกคนเขียนว่าเป็นพวงแล้วก็ ห้อยคล้ายนะคะเป็นพวงตรงนี้นะเป็นนะคะเป็นปอเอเนาะเป็นพวง ห้อย นะคะห้อยห้อยห้อยคล้ายคอรออายอคล้ายไม่โทคล้ายนะคะคล้ายกับดอกกล้วยไม้นะคะแล้วยังไงต่อ จะแกว่งไกวไปตามลมแรงอย่างสวยงามเพราะอะไรคะเพราะราชพฤกษ์นั้นจะออกดอกนะคะจะออกดอกตั้งแต่เดือนไหนเอ่ยกุมภาพันธ์จนถึงพฤษภาคมซึ่งตรงกับฤดูร้อนของประเทศไทยทางภาคอีสานค่ะจะเรียกราชพฤกษ์ว่าต้นคูณใช้นอนหนูเนาะโดยจะนิยมนำมาใช้ในพิธีมงคลต่างๆนะคะเพื่อให้มั่งมีทวีคูณจะสังเกตว่าที่เขาเรียกต้นคูณแล้วก็นำมาใช้พิธีมงคลเพราะว่าชื่อมันเป็นคำพ้องเสียงใช่ไหมคะคูณนะคะคูณก็แปลว่าเพิ่มเหมือน2คูณ2ก็แปลว่า2เพิ่ม2 2เพิ่มทีละ3อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนั้นคือคำว่าคูณเนาะแต่ว่าการที่เรียกชื่อต้นคูณใช้นอหนูนะคะ โอเค ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่า เฮ้ย พี่มาเป็นย่อหน้าสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีย่อหน้าอื่นต่อแล้ว แปลว่าย่อหน้าสุดท้ายนี้ต้องเรียกว่าอะไรคะ สรุปแน่นอนนะคะ ก็จะได้เป็นด้วยความสวยงามและลักษณะพิเศษนี้ด้วยความสวยงามและลักษณะพิเศษนี้ จึงทำให้ราชพฤกษ์ค่ะ ได้ถูกยกให้เป็นอะไรเอ่ย ดอกไม้ประจำชาติไทยค่ะ จึงสามารถพบเห็นได้เป็นไง ต้นคูณนะคะ ได้ตามสถานที่ทั่วไปตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะ ตรงนี้เป็นนอหนูนะคะ ต้นคูณปึ๊บ ได้ตามสถานที่ทั่วไป เช่น สวนสาธารณะต่างๆ เป็นต้น แบบนี้เห็นไหมคะ จบละ เรียบร้อย ใช้คำครบไหมทั้ง10คำ ครบนะคะก็จะประมาณนี้เนื้อเรื่องตรงไหนใครไม่ทันนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะมีประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อเรื่อง ต้นคูณของไทยได้ไหม ได้นะคะ ตั้งแค่นี้ก็ได้นะ ตั้งชื่อเรื่องนี่ไงทำไมถึงตั้งว่าเป็นของไทยก็มันเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะ จบเรียบร้อยนะคะ ก็มีประมาณนี้ในหน้าที่ 84 ส่วนหน้าที่ 85 ไว้รอติดตามกันได้ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe รอไว้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย